วันนี้นะครับผมก็ได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับ อยู่ที่ 0.11419593 LTC นะครับ ก็ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำช่องทางการหา Litecoin ฟรีนะครับหรือว่า LTC นั่นเองนะครับ ผมก็ได้รับเงินมาล่าสุดตามที่ผมได้เปิดให้ดูตอนต้นคลิปเลยนะครับทำฟรีไม่มีการลงทุนไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น มีเพียงมือถือ Android หรือว่า iOS ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ราคาของ Litecoin ตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะขึ้นสูงนะครับผมจากตอนแรก ๆที่เราทำกันเนี่ยมันอยู่ประมาณ 5,000 กว่าถึง 6,000 นะครับ ตอนนี้มันขึ้นไปที่ 8,890 บาทแล้วนะครับ ขึ้นสูงสุดอยู่ที่ 9,189 บาทไทยนะครับ ต่อ 1 LTC นะครับผมสำหรับใครที่เก็บเหรียญ LTC อยู่หรือว่า Litecoin อยู่เนี่ยก็สามารถไปลุยแล้วก็ไปทำกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นเนาะโอเคนะครับ เรามาดูที่ Wallet ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของ Litecoin ที่ผมมีอยู่นะครับ ตรงนี้ผมได้จากการทำฟรีนะ ไม่มีการลงทุนหรือว่าไม่มีการเติมเงินเข้ามาซื้อนะครับ อันนี้ผมได้รับจากช่องทางการทำฟรีทุกอย่างนะครับ จะเป็นเว็บไซต์หรือว่าแอปต่างๆ ที่ผมรวบรวมแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ 1,291 บาทนะครับผมก็คือผมมีของเดิมอยู่แล้วประมาณ100กว่าบาทนะครับ ก็ได้มาเพิ่มอีกประมาณ 1,000 บาทนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเรามาดูที่ประวัติการรับเงินได้นะครับ ตรงนี้เนาะที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับ 0.11419593 LTC นะครับ ได้รับตอนตี 3 5 นาทีนะครับ วันที่ 10 เดือน 11 นะครับ 2021 เนาะที่ได้รับมาล่าสุดเลยนะครับ ผมก็เก็บรวบรวมจากเว็บไซต์ต่างๆ จากแอปต่างๆ เก็บฟรีมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมเมื่อเราเก็บเรื่อยๆเนี่ย พออนาคตข้างหน้านะครับ มันเป็นเงินก้อนนะครับ ถ้าราคามันขึ้นสูงเนี่ยเราก็จะได้รับเงินแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาทำช่วงแรกเนี่ยราคามันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับผมมันอาจจะได้น้อยมากนะครับผมเมื่อราคามันขึ้นสูงในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเงินก้อนแบบนี้ได้ให้เราเห็นนะครับ เราสามารถเก็บฟรีไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูช่องทางที่จะทำเงินฟรีแบบง่ายที่สุดเลยนะ ผมจะแนะนำที่มันง่ายที่สุดแบบไม่ต้องลงทุนขุด ไม่ต้องเล่นเกมเลยนะครับผมก็ลองเข้าไปทำดูนะครับทำได้ฟรีแล้วก็ทำได้จริงนะครับผมสำหรับช่องทางที่ผมทำแล้วก็มันง่ายที่สุดนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปทำนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาทำจากช่องทางนี้กันเยอะมาก แล้วก็เขาถอนเงินกันเยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าถอนได้ทุกวันนะครับ ถ้าเราทำนะถอนได้ทุกวันนะครับ ผมถามว่าเงินที่เราทำแล้วที่เราถอนในแต่ละวันเนี่ยมันเยอะไหมผมต้องบอกก่อนว่าของฟรีเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะตามที่เราต้องการนะครับ เราก็สามารถเก็บสะสมได้ในแต่ละวันนะครับ เมื่อสิ้นเดือนเราก็อาจจะได้เป็นเงินหลักร้อยหลักพันนะครับเราก็เก็บสะสมไปได้เพื่อในอนาคตเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นแบบราคาพุ่งขึ้นสูงเหมือนกับ Bitcoin ณปัจจุบันตอนนี้เนาะ Bitcoin มันอยู่ที่ 2 ล้านนะครับ ถ้า Litecoin ตอนนี้อยู่ประมาณ 8,000 บาท ถ้ามันพุ่งขึ้นไปใน 100,000 บาทนะครับ ในอนาคตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีกับเรานะครับ การทำคริปโตนะครับ คุณจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม เยอะๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีอะไรที่เรายังไม่รู้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในโลกของคริปโตนะครับ ราคาเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันอาจจะโตขึ้นกว่านี้ก็ได้ หรือว่าขึ้นสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมเราสามารถเก็บได้ตั้งแต่ตอนนี้ไปนะครับสำหรับการเคลมนะครับ ก็เป็นการเคลมในส่วนของแอป Telegram นะครับ มีชื่อว่า LTC Kickbot นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีในส่วนของแอป Telegram ก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับใน Google Play หรือว่า App Store ของเรานะครับ ได้ทั้งมือถือ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ วิธีการสมัครของแอป Telegram เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปสมัครกันได้นะครับ แล้วก็คลิปที่1นะครับที่ผมสอนการสมัครในส่วนของการเคลมเหรียญของ LTC Kickbot นะครับคลิปแรกเลยนะ ผมแนะนำให้เราดูในส่วนของคลิปที่ 1 ก่อนนะครับ เพราะว่าการทำครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับตอนที่ผมทำณตอนนี้นะ ใครที่ทำครั้งแรกให้ไปดูคลิปที่1แล้วครับ แล้วก็ทำตามคลิปแรกเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปสมัครดูในคลิปแรกเลยนะครับ ที่ผมได้สอนไปนะครับ ผมก็ลองเข้าไปทำดูนะ ส่วนลิงก์การเคลมเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ก็ไปกดตรงคอมเมนต์นะสำหรับการเคลมของ LTC ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการเคลมกันว่าเราเนี่ยจะเคลมอย่างไรในส่วนของเหรียญ LTC นะครับ การเคลมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเคลมฟรีนะครับ เคลมได้เรื่อยๆ ตลอดทั้งวันนะครับ ถ้าเราเคลมไปเรื่อยๆแล้วนะครับ โฆษณามันอาจจะหมดก็ให้เราพักช่วงนะครับ แล้วก็เข้ามาเคลมเรื่อยๆนะครับผม 1 วันเนี่ยสามารถถอนได้เลยนะ ผมทดลองมาแล้วนะครับ เคลม1วันแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับ ภายใน 1 วันนะครับ กดไปที่เมนูตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกอันแรกนะ เมื่อเราเลือกอันแรกแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าของใครไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะอย่างเช่นผมกดไปที่ balance นะครับ balance เนี่ยจะเป็นการเช็คยอดเงินของเรานะครับ ว่าเรามียอดเงินเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ถอนเงินได้นะ เมื่อเรากดมาหน้านี้แล้วเราอยากจะกลับไปที่หน้าแรกในการเคลมเราก็กดเมนูด้านล่างนะครับ ตรงนี้เลยมาเขียนคำว่าเมนูนะ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เรากดตรงนี้ กดตรงนี้เป็นการเคลมนะครับ แล้วก็กดอันแรกตรงนี้นะครับ กดเข้าไปกด Open นะครับ ด้านขวานะครับ อันนี้เป็นการทำที่ง่ายมากๆนะครับผมเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดละนะครับ จากที่ผมได้ทดลองทำเองนะครับ เห็นหลายคนเนี่ยถอนเงินจากเว็บไซต์นี้หรือว่าการเคลมในส่วนของ Telegram เนี่ยเยอะมากนะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนด้านบนตรงนี้เนาะเห็นไหม LTC Kickbot นะครับ ให้ครบ 10 วินาทีนะครับ เมื่อครบแล้วเนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรากากบาทปิดไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของLTC มานะครับ เป็นหน่วยซาโตชิหรือว่าไลโตชิในส่วนของ LTC นั่นเองนะครับผม ได้มาที่ 124 ไลโตชินะครับ เราก็สามารถเก็บสะสมไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผม เราก็กดดูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะกดดูเหมือนเดิมเลยนะครับ เราทำงานอยู่เราก็สามารถเคลมได้นะครับ เพียงแค่เราเปิดจอไว้ปุ๊บเราก็กดเคลมแค่กดกดกดไม่ต้องดูก็ได้เนาะกดแล้วเราก็ปล่อยให้มันครบ10วิกดแล้วเราก็ปล่อยให้มันครบ10วิแล้วเราก็ปิดแค่นี้เองนะครับ สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะครับ ก็ทำช่วงเวลาที่เรา ก่อนไปทำงานนะครับ อย่างเช่นเรานั่งรถไปทำงานใช่ไหม ถ้าเราอยู่ไกลนิดนึงกว่าจะถึงโรงงานเนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณ 10 20 30 นาทีเราก็นั่งกดไปได้เรื่อยๆตลอดระหว่างทางนะครับ เวลาเราเลิกงานเราก็ทำได้นะครับ ช่วงเราพักเบรกเราก็ทำได้นะครับผมซึ่งมันไม่ได้กระทบต่องานประจำของเราเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองว่าคุณจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับ ผมแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมก็ได้รับมาอีก 124 เนาะตามนี้เลยนะครับ ก็กดเคลมไปได้เรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะ กดเข้ามานะครับ ผมก็รอสักครู่นะครับ รอการนับวินาทีของเรานะครับผมตรงนี้อย่างเช่น อันนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นกำลังโหลดนะครับ มีเวลา 60 วินาทีเราก็รอไปนะครับโอเคนะครับ ผมก็ได้รับมาที่ 659 ไลโตชินะครับ ก็กากบาทปิดไปได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีการเล่นก็กดเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรากดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันจะมีข้อความที่เด้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ ถ้าเราเคลมไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ข้อความที่เราจะได้รับเมื่อเราเคลมไปแล้วไม่มีโฆษณาขึ้น จะเป็นอย่างไรนะครับโอเคนะครับผม ตรงนี้เป็นตัวอย่างนะก็หลังจากที่เราทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เมื่อเรากดดู เว็บโฆษณาไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ข้อความที่เราได้รับนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ sorry นะครับผมก็คือโฆษณาที่เราดูเนี่ยมันหมดนะครับ จะทำอย่างไรนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวอย่างนะครับ ถ้าเราดูไปเรื่อยๆแล้ว ตรงนี้เนี่ยก็ให้เรารอนะ รอแล้วก็จะมีข้อความส่งมาให้เรา ดูว่ามันจะเคลมได้อีกเมื่อไหร่นะครับ มันจะมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามาอยู่นะครับผม สำหรับข้อความที่เขาจะแจ้งเตือนมานะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราได้รับข้อความแบบนี้เนี่ย เราก็กลับมาเคลมต่อได้นะครับ กดเคลมต่อได้เลยนะครับผม ถ้ามันหมดเราก็หยุดพักแล้วเราก็ค่อยกลับมาเคลมแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆเนาะ ต่อไปขั้นตอนการถอนเงินนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเช็คยอดก่อนนะครับว่า ของเราเนี่ยมียอดขั้นต่ำหรือยัง ขั้นต่ำก็คือประมาณ 10,000 ไลโตชิเนาะ10,000นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรามียอดแล้วเราก็กดถอนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เราใส่ยอดเงินนะครับใส่ลิงก์กระเป๋านะ กระเป๋าเงินที่เราจะใช้ในการรับเงินเนี่ยใช้กระเป๋าไหนได้บ้าง ใช้ได้ทุกกระเป๋านะครับ Bitkub Satang Pro Coinbase Binance Bitazza Zipmex นะครับ ใช้ได้ทุกกระเป๋านะครับ มันไม่ได้จำกัดกระเป๋าเนาะ แต่การถอนเงินเนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือSatang Pro Binance เนี่ย2กระเป๋านี้นะครับ ผมอยากจะให้เราเข้าไปดูขั้นต่ำการถอนเงินก่อนนะครับ เพราะว่ามันจำกัดการรับเงินขั้นต่ำอยู่นะครับ ทั้ง 2 กระเป๋านี้เนาะมันจะมีบอกชัดเจนถ้าเราฝากเงินขั้นต่ำอย่างเช่นถอนขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ10,000 ไลโตชิถ้าเราถอนเข้าไปแล้วนะครับ ในส่วนของ Binance และก็ Satang Pro เนี่ยยอดเงินจะไม่เข้าที่กระเป๋านะครับ เพราะว่าขั้นต่ำของการฝากเงินขั้นต่ำของ Binance กับ Satang Pro จะอยู่ที่ 100,000 ไลโตชินะครับผมก็คือ 0.0001 นะครับผมในส่วนของ 2 กระเป๋านี้เนาะใครมี Bitkub ก็แนะนำให้ถอนไป Bitkub ก่อนนะครับสำหรับขั้นต่ำใครมี Coinbase ก็ให้ถอนไปที่ Coinbase ส่วนใครที่มี Satang Pro Binance เนี่ยผมแนะนำให้เราเก็บให้ครบ 100,000 ก่อนแล้วก็ค่อยถอนนะครับ ตรงนี้จะคุ้มกว่านะครับผมจะถอนเข้าไปที่ Bitkub นะ โอเคนะครับ ก็อยู่ในกระเป๋า Bitkub เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กดถอนเข้าไปนะครับ เอาลิงก์กระเป๋ามาก่อนนะครับ แล้วก็วางลิงก์กระเป๋าลงไปแล้วก็กดส่งนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะถามเรานะครับว่าเราเนี่ยจะถอนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งขั้นต่ำมันบอกตามนี้เลยนะ อันนี้คือยอดขั้นต่ำนะครับ ผมก็จะถอนทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็กด confirm นะครับ โอเค จากนั้นก็รอนะครับผมเนี่ยมันจะขึ้นให้เราไปเช็คที่ประวัติการถอนเงินก็คือเช็คตรงนี้ นะครับสำหรับการถอนเงินเนาะกดเช็คไป แล้วเราก็เลื่อนดูนะครับ นี่ตรงนี้จะมียอดการถอนของเราขึ้นอยู่นะครับ กำลังตรวจสอบนะครับ เราจะต้องรออีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันขึ้นคำว่า view here นะครับ เพราะว่าเราจะต้องกดตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เรารอประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เมื่อเรารอครบแล้วก็มากดที่ history เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยตรงนี้เนาะ โอเคนะครับผมก็กดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมให้เรากดไปคำว่า view here นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กด open นะครับ ตรงนี้นะครับที่หลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์ถามว่าปลดล็อกอย่างไรนะครับสำหรับกุญแจเนาะเราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่ายืนยันนะครับ ตรงนี้ก็คือการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ0/6นะครับ ตรงนี้เราก็รอการตรวจสอบยอดเงินของเรานะครับ จนกว่ามันจะครบ นะครับที่เป็น6/6นะครับ หรือว่าเป็น6บวกนั่นเองนะครับ ผมก็รอให้มันครบเวลาแค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะครับผมถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือการตรวจสอบยอดเงินของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม6บวกแบบนี้เลยตัวหนังสือสีเขียวนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปดูในส่วนของอีเมลของเรานะครับ ว่าเราได้รับเงินหรือยังนะครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราได้รับมาล่าสุดเลยนะครับ จากการถอนเงินของการเคลมเหรียญในส่วนของ Telegram นะครับ 0.0078469 LTC นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ Bitkub อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับ ก็อยู่ในส่วนของ Bitkub เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เรามากดตรง Wallet นะครับผม แล้วก็กดไปที่รูปนาฬิกาด้านบนขวานะครับ แล้วก็เลือกไปที่คริปโตนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นยอดเงินที่เราได้รับมาจากการถอนเมื่อกี้นะครับ ถอนเพียงแค่ 1 วันเงินเข้านะครับ หรือประมาณ 30-40 นาทีเงินเข้ากระเป๋าของเราแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าเงินจะไม่เข้านะครับ เรามาดูยอดเงินรวมของ LTC นะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาเป็น 1,300 บาทนะครับผม 1,300 บาท และก็เก็บฟรีไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ก็ลองเข้าไปทำดูทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ